สวัสดีจ้า
อ๋อสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่น้อง
ับสวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะ
แม่เวียงพ่อบุญพาแสบมาแล้วจ้า
อืม มากินข้าวแรงกันครับมื้อนี้
ขอแรงจ้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงอืมเอาเอาให้โอ้ให้พี่ให้พี่น้องมึงกันให้พี่น้องมึงกัน
ขอแน่ล่ะ ผัดกะเพรายักษ์พี่น้อง ผัดกะเพรายักษ์
ให้พี่น้องมึงกัน
ผัดกะเพรายักษ์จานเดียวจานใหญ่เบ้อเลอเทอเลย
อืม
อะ
เอาเลย
อาหารจานเดียวได้ไหมเนี่ย
อาหารจานเดียวจานด่วน
เอาเอา
เอามานะมาเมียมานะมาเมีย
เอามาหน้ามาไหม
ว่ามีมานา
เอาเอา
สวัสดี
สิบ่
เอาสวัสดีเอ้ย่สวัสดีจ้าไป
จ้าแม เอาไปล่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มานามาแล้วจ้า
อืม อืม
ว่ามีมานาสิบ่พอ
ว่าเร็วมานา
เอา
พอที่เป็นดอก
มาแล้วจ้า
เอาบอกบอกกันบอกกันมานานมาแล้วจ้า
มานามาแล้วจ้า
FC จ๋า
สวัสดีจ้า
คิดถึงมานาไหมคะ
เอา
เนื้อปลาหมึก
โอ้
อ๋อ
มานา
วุ้นเสียน
เนื้อจะวุ้นเส้นเผา
คิดถึงทุกคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปลว
คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปเอาถ้วยเอาถ้วยมาให้เบ้างนั่งอยู่ดิ
น้องเคยไปเฮ็ดงานอยู่อั่น
มันเผ็ดนะลูก
อืม
แถวพุ่นล่ะพี่น้องแถวชัยเออแถวอั่นภูเขียวพุ่นล่ะหนองบัวแดงพุ่นล่ะ
น้องบัวแดง
จอนมาน้ำอีกเลยเด้อ
อันอาทิตย์หนึ่งเพิ่นกลับมาเทื่อหนึ่งบ้านน่ะจอยเป็นตนซาแท้
เลี่ยงสลอง
ยังสลองน้องเคยพี่น้อง
เลี่ยงสลอง เลี่ยงสลองกันกลับบ้าน
ผัดกะ ผัดกะเพราชัยภูมิมีวุ้นเส้นพร้อมพี่น้อง
อืมสูตรอาหารไม่มีการตายตัว
แต่แต่เยอะชิมันก็ได้ว่าเป็นจั่งใด
อืม
เดี๋ยวผมก็กินนี่แหละเกิดมาอั่นห้าสิบหกปีนี่แหละ
ว่าจะมีผงชูรสนะพี่น้องหยิบแต่วุ้นเส้นให้ลูกไหมเถอะ
ใส่ได้อยู่พี่น้องใส่ได้อยู่
เห็นไหม อืมน้องมึงเห็นหรอว่าจะมีผงชูรสไหมยะ
แต่ว่าใส่เอียไปแล้วนี่เอียบ่ไปเด้ไอ้ย่านมืดย่านความมืด
โอ้เสร็จตอนนี้ไม่ได้กินได้บ่มา
มันเผ็ดนะลูกหนูจะกินได้ไหมอ่ะ
กินกับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะกินกับครอบครัวอยู่กับครอบครัวกับพ่อกับแม่กินหยังก็แซ่บมีหยังก็ได้กินนำกัน
ฮัลโหลนะมากินกันกินกัน
มีน้อยก็ได้กินนำกัน
มาแล้วพี่น้องเอ้ยกินข้าว
พ่อมันมาเห็นพ่อเด้อ
เฮ้ยไม่เห็นพ่อเตี๋ยไม่เห็นพ่อเป็นหรอก
เอาเสียงเอา
อยากมันนั่งแม่มั้ย
อืม
เอาเสียงเอา
อยากมานั่งแม่มั้ย
ฟังเสียงไงดอก
หึ
เดี๋ยวใจพ่อก็อิ่มดอกเดี๋ยวพ่อไปนั่งข้างพุ่นก็ได้
ครอบครัวใหญ่พี่น้องนี่แหละยายแวงอะมีความสุข นี่อยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้อง
อืมเห็นบ่ เห็นบ่
มีหยังก็กินนำกัน
อืมเอาเพชรลัดจิลูกเพชรลัดจิน้ำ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 
มะนาวเผ็ดมากเลยใช่ไหม
อืม
เอาแก้วมะนาวแก้วบักใหญ่เลยกับพ่อ
ชีวิตยายเวียงก็มีส่ำนี้ล่ะก็มีความสุขแล้ว
อืมอยู่หมองเขามีความสุขตัว
อั่นคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ยายเวียงได้อ่านเบิดเด้อจ้า แต่ว่าบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อมันบ่ได้ตอบเบิด
ขึ้น ขึ้นเน็ต ขึ้นเน็ต
อยากให้พี่น้องมาเบิ่งขึ้นโว้ยอัดแล้วแล้วพู้นขี่รถเข้าไปในบ้านแทนบ่ไปในอำเภอบ่ยังค่อยได้
บ้านพ่อกับลูก
อยู่ตรงนั้นบ่ขึ้นเน็ตมันบ่ดีเลยจ้าพี่น้อง
บ้านพ่อกับลูกเดี๋ยวพ่อพ่อกันที่เห็นดอกว่า ตอนนี้มันน้อยสุด
ยายเฒ่าอั่น
อืมกับข้าวจานเดียวได้ไหม
ยายเฒ่าอยากกินข้าวจี่
อืมเบิ่นมากับข้าวจานเดียวได้เถอะ
อืมกับข้าวจานเดียวได้เลย
จ้างจานด่วน
กับข้าวกะละมังหนึงอะ
กะละมังด่วนกะละมังเดียว
กับข้าวกะละมังหนึงเถอะ
พี่น้องบ่แม่นจานเดียวเด้กะละมังเดียวบ่เห็นแนวกินใกล้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
อืมแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
กล้องก็ กล้องก็บ่
แซ่บปะเถ่าแซ่บปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
คันบ่แซ่บก็สิบอกเจ้าอั่นไปกินกับแก้วสนอก
อืม อืมแซ่บ
มื้อวานนี้ยายเวียงหมกกบขายจงไว้น้องเคยหมกหนึ่งย้านบ่ได้กินแซ่บบ่
อืมน้ำจะกินดู
ผ่านไหม ผ่านไหม
น้ำกินดู
บ่
ตัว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 
มันเผ็ดแต่พอจำหน่อยๆเด้อยายอั่นซื้อซื้อข้าวละซองงามาให้
อืม อืมแซ่บแซ่บผมผมแซ่บ
เผ็ดติพ่อ
อืม
เสียงอีพ่อหูกแม่แล้วก็อยากกินนำเขา
อืม อืมเออนั่งเยอะแล้วพอยังอืม
ไปกินนิ่มแล้วว่าว่ากินนี่แล้ว
อยากอยากร่วมหมู่นำหมู่
อืม
แต่ก็เฮ็ดเผ็ดหลาย
อืมเห็นไปพี่น้องมาเห็นหนาไปแบบเห็นคักๆเลยแบบ
เพิ่นเห็นแต่กี่โบเจ้าเนาะ
อืม
ช่องบ่าวค้อก็อั่น
สอมโทรศัพท์บ่แล้ว
อันบ่าวค้อแซ่บคือเก่าอั่นโทรศัพท์
สอบสอบมาแล้ว
ซ่อม บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง
โทรศัพท์ก็ห้างสิลูกมานะ
มื้อ มื้อใดแล้วก็ก็สิฟ้าวเฮ็ดดอกเนาะจ้า
โทรศัพท์กับห้างคากับห้าง
นั่นมะนาวว่ามะนาวรู้ดีดี
สู้กับกลางขากลาง
คาคากล้องกับห้าง
อืม
นั่น
ขาค้นเนี่ยลูกขาค้นเนี่ย
เอา
ขาคนเป็นสนิมบ่ลูก
คาคนกับห้าง
ขาคนก็ห้าง
อืม
ทางก็ห้าง
ตามกับของปลอมติบ่ก็ล่ะหึแม่นบ่
ก็ปลาเนี่ยปลาจะคล้องกันเนี่ย
ปลาเจ้าของเนาะ
ไปเจ้าของล่ะ
เดี๋ยวไปให้เจ้าเท่านั้นแหละครับ
เอ้าเขาหมดเจ้ะ
บ่เบิดดอกขี้คร้านตักเจ้าอยู่ใกล้เจ้าอยู่เตาอันลูกหลานยายเวียงบ่ทันได้เบิดเดะนี่ อันนี้ครึ่งเดียวบ่ได้ครึ่งปานใดส่วนมันครบนี่ได้ได้ได้สองซองยังสิครบพี่น้อง
สิบสามคนกับเจ้าเลยยาย
อยากก็ก็
สิบสองมาก็กำลังจิบเนาะสิบสามเจ้าเนาะพันแม่นพี่ไอ้ายมา
เวลาอิ่มดีแล้ว
มันน้ำ
เยอะ
ขาแมวกับห้างขาคนกับห้าง
อืม
บ่ห่างดอกขาแมว
มันน้าห่างบ่ลูก
บอ
บ่จ้า
นี่เจียงลองถอดลองใส่แว่นตาลองเบิ่ง อยู่พู้นมันหนาวบ่น้อจ้ะอยู่พี้ชัยภูมิหนาวสามมื้อแล้วอยู่บ้านยายเวียงอะ
เอา
หน้าแข้งเริ่มเป็นแผนที่ประเทศไทยแล้วพี่น้องขนาดประเทศไปโรงพยาบาลก่อนเนี่ยเอ้าเจ้าบ่มาของเจ้าสิเหรอโอ้เจ้าอยากกินหมกกบ
อืมเออคุยมกครบเนาะ
บ่เข้ากัน
ข่อยหิวข้าวไล่ตอนนี้ข่อยกินสั่งได้เป็นตัวเลยเหรอถ่ายสามีมาแม่ท่าพี่น้องถ่ายกินพร้อมกันแม่เจ้าสิมาฮอดบ้านหิวจนวินไม่พอนะยา
อืม เนาะเนาะ
แล้วเจ็บ
อืม
ยาเอาหน่อไม้เขาเจ็บ
อืม
ถ้าอาบน้ำมันย้ำมาคืนมันนอนละเมื่อ
น้ำอันนี้มักจั่งซี้แหม
โอ้บ่มีนักเกียร์ดอก ตักส่วนใส่ส่วนใส่รถแซ่บปะเถาแซ่บปะผัดกะเพราก่อนแซ่บปะ
จับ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 
เนี่ย
เสียหิวกันแล้วติ
จับจนปากไปแล้วหิวเขาหิวเขาแล้วพี่น้องเอ้ย
จะเห็นกล้องเขาใหญ่ขาปัวปะเถา
เปิดกล้องเขาอ่ะไม่กล้องเขาน้อยเลยคุณน้องเอ้ย
เจ้าสิว่าเห็นกล้องเขาใหญ่ขาเมียเจ้ะ
อืมนี่คือกันจ้ะ
อะโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ความหวังไงมีของไงเดียวไงพี่น้อง
อืมวันนี้แต่ว่าเมนูเขาจะเอาเนาะ
พี่น้อยบ่ต้องบ่บ่อร่อยหรอกยายเวียงว่าบ่อร่อยพี่แบงไม่อร่อยเลย
มะนามะนาเอาหนูไม่ใช่หนูกินข้าวมาจากภูเขียวแล้วเหรอ
กินข้าวมาจากภูเขียวแล้ว
อ้าวแล้วทำไมหนูมากินของแม่อีกอ่ะ
แต่โมไปส่งร้านไหนว่า
ให้อีแววเอาไปเอิ่มเอาไปขาย
อืมขายของสังจ้ะ
ทั้งบ้านหนองสัง
อืมขายดีเปิดบ้านของสัง
เห็นกับเห็นกับตามาแล้วจัก
อืม
เอามาขึ้นกะเอาจังผักขี้เหล็กไปกับเอาเงินเก่าเขาเนาะ
เลี้ยงมาอยู่บ้าน ว่าว่าเฮ็ดของขายพี่น้องเมื่อวานนี้เริ่มหมกกบ มื้ออื่นถ้า ถ้าบ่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 ผิดแผนก็ว่าสิแกง แกงผักขี้เหล็กใส่ใส่หนังจ้ะใส่หนัง
เป็นหนัง เป็นหนังงัว
เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยมีป่าขึ้นมาอยู่บ้าน
ดีใจหรือเสียใจ
ดีใจดีใจแล้วขึ้นมาอยู่บ้าน
เหาะเหาะเหาะพนักงานจะมาหารู้แล้วเหรอ
อืม
เจ้าจะบ่เก้าสิบพุ่นเนอะ
เออไปแปดที่เอ็ด
เออ
เว้นนี่ตำมันตำมั่วบักเบน
อืม
อิหยังก็ล่ะเมี่ยงข่าบักเบนข่าตะไคร้มะขามแหมมั่ว
อืม
มั่วพี่น้องมั่วมั่วน้องสาวตำมั่วน้องสาวกล้องก็มืดมืดมัวมัวๆพี่น้องเอ้ย
ไปญี่ปุ่นว่าทำได้ยังอยู่เจอนู้นเห็นผม
พระยายบุญเห็นก็มักมันหยังแล้วมักส่งพระยายบุญนะ
อืม อืมอืม
พระยายบุญก็เฮ็ดงานอยู่พี่น้อง
มันอยู่ตลาด
หลังปีใหม่พุ่นล่ะเพิ่นสิได้มาเบิด
อ้าว
เอาของอีหลาคือเส้นยาวแท้ฮะ
ขึ้นมาอยู่บ้านเฮากับยงจีหลักพี่น้องเอ้ยกินจังซี่ล่ะ
กินตามมีตามเกิดเนาะมื้อดีแน่มื้อมื้อบ่ดีแน่
อืม เฮ็ดที่เจ้าขึ้นมามาว่าสิซุปน้ำใหม่สู้กินดอก
อืมไข่ปลาคาเวียร์บ่เนาะหางมดแดงมาค่ะ
แล้วเราจะได้กินไข่อะไรอ่ะ
หางหมูหางหมูแดง
โอ้ย
ไปไปข้าวเยีอีสานน่ะ
ยายเวียงยายเวียงบ่ค่อยอร่อย
อืมกบจับ
ไข่สองจานเนี่ย
บาลาเบิ่งบ่บาลาก็บ่อร่อยบาลาบ่อร่อยพี่น้อง
อืม
ไอ้บ่ลูก
โอ้โหอืม
ไป
อืม
สุดยอด สุดยอดอ่ะ
มะนาวทำไม
นี่ของจริง
ยุงกัดลูกลุกขึ้นมา
เดี๋ยวพี่น้อง
สูตรอาหารไม่เป็นการตายตัวนะพี่น้อง
น้องตก
เอาคืออยากใส่อันไหนมันจะแซ่บมันก็ใส่ไปฮะ
ขาดแป้งนัวเด้
อืม
คือไม่อร่อยใช่ไหม
มันบ่แซ่บจังเทีทีม
เออตาบ่ค่อยเห็นหุ่งพี่น้องอันคันบ่ใส่แว่นก็ได้
คันมันแซ่บก็จังกิน
ก็มาอยู่บ้านเรามันก็ดีอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอยู่ครบเบิดมันก็มีความสุข มันก็ดี มีหยังก็กินนำกันบัดคันยายเวียงอยู่พู้นนะเจ้าของได้กินนี่ก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดน้องฮอดลูกฮอดหลาน
อืม
มันก็คือบ่มีความสุขอันนี้ได้กินนำกันเลยแหมพี่น้องมีหยังก็ได้กินนำกัน
จากน้อยไก่ฮอดหน้าเกี่ยวเขาวหมักแบล็คเบอร์รี่บ้านเฮาไก่ออกแล้วนะพี่น้องเนาะ
สิว่ายายเวียงบ่ใส่แว่นตาคือเฒ่าคักแท้เฒ่าส่ำเก่าหั้นล่ะ
มายังมา เบกบุรี
หน้าเล็บแมว
โอ้อืม
หนามเล็บแมว พี่น้องเคยรู้จักหนามเล็บแมวบ่จ้าเดี๋ยวนี้กำลังเป็นดอก
อืม
เจ้ารู้จักเรดเบอร์รี่ไหม
มันยังเรียบเบือ
เอาบักตะกบนี่เหรอ
บักตะกบ เดี๋ยวยายเวียงสิพาไปเก็บผลไม้มื้อรุนน่ะเดี๋ยวยายเวียงพาไปเก็บผลไม้บ่บ่บ่แตกต่างกับประเทศนอกจ้าจั่งซี้คือกัน
พี่น้องอยู่เยอรมันถ้าเบิ่งบักแบล็คเบอร์รี่กับบักเรดเบอร์รี่อั่นเมืองไทยเฮาเด้อ
หมักดำกับหมักแดงอ่ะ
อ๋า
อืม
เอออาจารย์เคยเห็นบ่
อืมพี่น้องเขาไทยอั่นหมักคุ้นหมักพับหมาเปิ้ลให้เบิ่งเนาะเฮาก็สิบ่พลาดคลิปหมักน้ำและแมวหมักตะกบเพื่อนน่ะ
แม่น
อืมปลาในหนองสาคิดเอาเราตัวนี้
สิเอา
เอ้า
อืมครับผม
อันอยู่นี่บ่จำเป็นต้องไปหาน้ำทางไกล เพราะว่าเราเลี้ยงไว้แล้วเราอยากหยังเรากินเราหาพอเราหากินได้แหม พอหาเราเราได้พอกินเราก็พอ กบเราก็เราก็เลี้ยง
นายหลวงผมบอกว่าตัวหาอยู่หากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
พริกเราก็ปลูก พริกเราก็ปลูก หยังผักพี่น้องผักมันมันมันอืดหลายมันจื้นหลายมันปลูกบ่ได้ได้จ้ะ
อันแซ่บ
อืมอืมอืม
อันแซ่บมันก็แซ่บลงฮอดนี่จังเลยค่ะมันบ่แซ่บกายหนีลงมาเด้อมันแซ่บอยู่ลิ้นฮอดคอนี่ล่ะพอกลืนลงไปแล้วมันก็เซาแซ่บแล้ว
นั่น แซ่บอีหลีที่หาคำมันล่ะ
บางหนึ่งก็เริ่มซกไว้แล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้เริ่มซกซ่าแล้ว
จานที่สามบ่สงสารนะเนาะพี่น้องจานที่สามแหม
คือมวย คือมวยยกหาแล้วพี่น้อง
เออ
รุ่นนี้มีแต่เอาไปโปรดกันนะพี่น้องเอ้ย
เอาหัวใจอะ
จานที่สามแหม
เจ้าไปหาเมียใส่ผัดกับพ่อแซ่บผู้ข่อยเลยค่ะ
ตะกี้น้องสาว น้องสาวอั่น อั่นบ่าวค้อบ่มาอยู่บ้านน้องสาวห้าสิบสองห้าสิบสี่แล้วล่ะ
หายจับ
ห้าสิบสามว่าซั้นพี่น้อง เดี๋ยวนี้ห้าสิบห้า
ตั้งมาเช้านี้หายจะหายแล้ว
นี่ล่ะ ห้าสิบห้าว่าซั้นก็ดีใจนำน้องเลยพี่น้อง ดีใจนำน้อง มันจ่อยคักโพด
ไปตั้งไว้หาที่แปดที่เอ็ด
เออ
เทิงอัน
ตั้งไว้แปดสิบเอ็ด
อืม
เทิงระยะนี้พายุเข้าดูไหมพี่น้อง
อั่นบ่ค่อยนั่นเลาบ่ค่อยนั่นดอกเพราะว่าเลาไปเฮ็ดเดินทางเฮ็ดงาน แต่ว่าถ้าแม่นอยู่กับยายเวียงนี่ยายเวียงเฮ็ดแนวกินนี่กินเบิดมื้อพี่น้องยายเวียงมักเฮ็ดน้องเขยเลามักกิน
พายุอั่น พายุเข้าดูไรแล้วมันมีเบียกเฮ็ด
เลาบ่แม่นเลามักกินดอกเลาเสียดายของแหมอ่าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเท่านี้ก่อนนะจ้าก็ฝากกดไลก์กดอืม
มันนา มาไลฟ์ซีสิลูก
เอามันมาไลฟ์ซีดิลูก
นะ ปิดก่อนนะคะ ปิดก่อนนะคะ
ปิดก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
ปิดก่อน
อืม
เอาสวัสดีค่ะก่อนตี
สวัสดีค่ะ
ขอให้พี่น้องมีความสุขนะค
อืม อืม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ะ
มานะหน่อยพี่น้องก็ขอให้พี่น้องมีความสุขด้วยจ้า นอนหลับฝันดีจ้า
สวัสดีค่
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
อยู่ดีมีกินแซ่บคือยายเนียงเด้อพี่น้องเนี่ย。